เที่ยวสนุกจัดยิ่งใหญ่สินค้าถูกใจมหรสพตรการตายิ่งใหญ่จัดใหญ่ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงประจำปี2567ณบริเวณสาเจ้าแม่ริมน้ำตลาดชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์2-10ธันวาคม2567 พบกับคาราวาสินค้าราคาถูกจากโรงงานสินคา้าโอท็อปสินค้าพื้นเมืองสินค้าทางการเกษตรของกินของใช้อาหารอร่อยสี่หาพบกับร้านค้าดังจากทิกตอกพืชพันไม้ดอกไม้ประดับเฟอร์นิเจอร์ส่วนสนุกชุดใหญ่ชมฟรีนิ้วลิเกคณะดังทุกค่ำคืนพลาดไม่ได้กับคอนเสิร์ตศิลปิน,นชั้นนำ2พันวาคมรัเดิงานสุดมันกับวารรตี้คอนเสิร์ตอ e ีทีแบน โคตรสิงโคตรแซดเขาจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้นแต่แต่ไฟพุดคว่พฮวงความแแวบสามธันวาคมชมคอนเสิร์ตศิลปินหนุ่มที่กำลังมาแรงก้องห้วยไร่เดอเป็นคนอีสานเลือดก,กับคนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบม,มีก้อยมีจุกสร้อยจำยังจนยังจำวิธีบ้านเฮาสี่ธันวาคมมาหาสนุกกับคอนเสิร์ตอีทีแบท 15ธันวาคมสุดมันกับคอนเสิร์ตวงข้าวเปลือกอยากเป็นพิเศษโลโซอยากเป็นนันแลมอริสันอยากเป็นพีบ่บ๊อบเดซันอยากเป็นนันเล็กคาราบา6ธันวาคมชมคอนเสิร์ตศิลปินอินดี้จากแดนใต้วงกางเกงกิน เจไาน็ดธันวาคมชมขบวนแห่ประเพณีและหันสากับวงพิมพ์ซี่แบทแปดทันวาคมสุดมันสะใจกับศิลปินร <aff chter> ็อกสตาเมืองไทยเซกโลโซ คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไปให้เรารู้เส้นทางแห่งใจแล้วก็ไปให้ตืงนที่นานก้าวท่านวาคมมาแล้วศิลปินสาวอินดียืนหนึ่งลำใหญ่หายทองคำยายแลมอีตต่ออันเซ้าๆ ทันว่าขมปิดท้ายงานยิ่งใหญ่ที่สุดกับหมอลำเรื่องตอกรอนทำน้องขอนแก่นระเบียบวาทสัฒนกาบินกร เที่ยวสนุกสินค้าดีมหหรสศพจัดยิ่งใหญ่พลาดไม่ได้2-10ถธันวาคม67นี้เชิญเที่ยวงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงประจําปี2567นบณบริเวณสาลเจ,จ้าแม่ริมน้ําตลาดชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ NS Organizer รับประกันงานนี้จัดใหญ่ไม่ควรพลาด 是有信念。